นี่นะคะงดงามมากๆแหวนพ่อนารายณ์นาคราชนะคะ เชื่อว่าเป็นพระนารายณ์นะคะแสดงฤทธิ์ด้วยกายพญานาคนะคะมาให้บารมีแด่เสด็จพ่อองค์เพชรนะคะให้สร้างแหวนนารายณ์นาคราชนี้นะคะพร้อมการประดับตัวเรือนที่ด้วยอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ ฐานบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรมีให้บูชาที่นี่ที่เดียวนะคะตัวเรือนเราก็มีครูเฉพาะของเรานะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแหวนนาคาธิบดี3พลังนะคะพลังราชาผู้มีอำนาจราชาผู้มีทรัพย์มากและราชาผู้มีพลังธรรมะมาก และวงสุดท้ายนะคะอันนี้ก็คือแหวนมหาพิรอดนะคะอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะแหวนมหามงคลมงคลรอบด้านใครอยากจะหา สิ่งมงคล ดีๆนะคะไว้บูชาให้พลังงานดีๆนะคะกับดวงชะตาเพื่อเริ่มปีใหม่นี้ 2564 ก็ ทักทายมาบูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะเราให้บูชาด้วยผู้ที่มีใจรักใจต้องชะตานะคะแต่ถ้าเกิดเราเหมือนกับ ปัจจัยน้อยหรืออะไรนะคะเราเก็บปัจจัยไว้ก่อน <laughs> นะคะอันนี้ก็เหมือนกับถ้าเกิดสมมุติว่ามีความรักแล้วก็มีความพร้อมนะคะไม่เดือดร้อนก็ค่อยบูชาเพราะจริงๆแล้วเนี่ย การที่เรา จะรอดพ้นนะคะมันก็ต้องเราคือต้องมีบุญเราต้องสร้างบุญถ้าเกิดทรัพย์เราน้อยเนี่ยไปเน้นสร้างบุญก่อนนะคะไปสร้างบุญปฏิบัติกรรมฐานก่อน แล้วถ้าเกิด วันใดวันหนึ่งมีเจริญทรัพย์มากขึ้นแล้ว ยังรักกันอยู่ยังรักอยากจะครองของที่มีพลังของเสด็จพ่อก็ค่อยกลับมานะคะว่ากันใหม่หรือจะทยอยบูชาเราก็เปิดโอกาสให้ทยอยนะคะสมมติว่าถ้าเกิดอยากได้เป็นกำลังใจพลังงานต่างๆเนี่ยนะคะสู้การสร้างบุญของตัวเองไม่ได้นะอันนี้พี่มิ้นในฐานะผู้ให้บูชาก็ต้องบอกกันตามตรงๆเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนกับสำหรับคนรักแล้วก็สำหรับผู้ที่ เหมือนกับมีความพร้อมนะคะพร้อมเนี่ยก็คือถ้ามีบุญสัมพันธ์กันมาเนี่ยก็อาจจะเกิดความพร้อมแต่บางคนคือไม่ได้เป็นคนมีเงินนะแต่ว่าเหมือนกับอธิษฐานต่อพลังท่านนะเหมือนกับลูกอยากครองอะไรเงี้ยแล้วก็เกิดมีทรัพย์อัศจรรย์ขึ้นมาก็ได้มาครองกันแบบนี้ก็มีอยู่เยอะแล้วก็จริงๆแล้วเป็นผู้บูชาส่วนมากของเราก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยแต่ว่า ก็อย่างที่บอกกันนะคะว่าอย่าให้เกิดความเดือดร้อนเพราะว่าถ้าเราบูชาด้วยความเดือดร้อนเป็นทรัพย์ก้อนสุดท้ายแล้วมาบูชาด้วยความหวังเนี่ย จิตใจ จะอ่อนแอนะคะแล้วก็พลังบุญเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับมีคือเรา มันเหมือนกับเป็นการวัดดวงอะนะคะถ้าได้ครองไปแล้วได้พลังงานที่ดีของท่านบางทีก็ชุบให้มันดีไปเลยก็มีแต่ว่า เราไม่อยากให้ความผูกพันสัญญาแบบนั้นนะคะมันทำให้เกิดความหวังแล้วถ้าเกิดเสียใจอย่างเงี้ยมันก็เราก็รู้สึกไม่ดีในฐานะผู้ให้บูชาดังนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า เอาดีๆดีกว่า <laughs> นะคะดีๆในที่นี้ก็คือปฏิบัติไปก่อนถ้ามีทรัพย์ไม่เดือดร้อนจริงๆนะคะแล้วก็เข้าใจนะไม่ผูกความหวังไว้กับการพึ่งปาฏิหาริย์เนี่ยค่อยมาบูชากันนะคะด้วยความรักนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ